เมื่อสิ้นสุดการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้คณะกรรมการกำลังพิจารณาผลงานของอังกฤษและแหม่มตั้งแต่เมนูแรกจนถึงเมนูสุดท้าย ว่าใครคือคนที่มีคุณสมบัติที่คู่ควรและเหมาะสมที่สุดกับตำแหน่ง MasterChef ประเทศไทยคนต่อไป
เราก็มาไกลขนาดนี้เดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วว่าว่า MasterChef ประเทศไทยคนต่อไปจะเป็นใคร
วันนี้มันมีความสุขมากอะสามารถทำได้สามเมนูตามที่เราตั้งใจไว้ค่ะ
นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการแข่งขัน MasterChef ประเทศไทยซีซั่นห้า บทสรุปของความพยายามและความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้ากำลังจะปรากฏค่ะ
การรอคอยมันสิ้นสุดหรอกละใครที่จะได้เป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟประเทศไทยคนต่อไป
ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็ตาม เราก็มีความสุขนะคะ
มีคนมากมายนะคะที่อยากมายืนณตรงนี้เหมือนกับพวกคุณทั้งสองคนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสนั้นเรามองเห็นถึงความตั้งใจเพื่อที่จะค้นหาความฝันของพวกคุณทั้งคู่นะคะและต่อให้วันนี้จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จแต่มันไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียใจเลยนะคะเพราะว่าในระหว่างทางพวกคุณทั้งคู่ก็ได้เรียนรู้และได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆที่มีค่ามากมายอย่างประเมินค่าไม่ได้และไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ตามพวกคุณทั้งสองคนคือความภูมิใจของเราค่ะ
จากแบบว่าคนไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนนะแล้วเรามายืนจุดเนี้ยมันก็รู้สึกดีอะเหมือนแบบเรามีคุณค่า
การที่เราจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ใช่แบบเรื่องเล่นๆรอบนี้เราอยากทำให้ทุกคนเห็นเชื่อมั่นในตัวเราและเชื่อว่าเราทำได้
และในวันนี้คือวันสำคัญของพวกคุณทั้งสองคนตามธรรมเนียมของ MasterChef ขอเชิญพวกคุณทั้งสองคนขึ้นมายืนบนเวทีนี้ครับ
เป็นเรื่องลำบากใจมากที่เราจะต้องตัดสินผลงานของพวกคุณแต่ในครั้งนี้ย่อมต้องมีผู้ชนะซึ่งเราได้ทำการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วครับ
นอกจากชัยชนะที่คุณจะได้รับคุณยังจะได้รับสิ่งนี้ เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
อีกหนึ่งรางวัลอันทรงคุณค่าที่จะรับรองความสามารถของพวกคุณ MasterChef Trophy ถ้วยรางวัลแห่งเกียรติยศทางด้านอาหารที่ดีที่สุดในโลก จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้เป็น MasterChef ประเทศไทยคนต่อไป MasterChef ประเทศไทยคนต่อไป ก็คือ อังกฤษค่ะ ดีใจด้วยจ้ะ
สู้ๆนะครับโอเคครับ ยินดีด้วยครับ ครับ
เก่งมากแล้วแหม่มเก่งมากเก่งมาก
มันภูมิใจมาก คือเรามีชื่อเรามีนามสกุลของ MasterChef เราแบบว่าได้ก้าวข้ามผ่านจากการเป็น home cook ธรรมดา เราพิสูจน์ตัวเองมาเป็น MasterChef มันเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ ถ้าแม่ยังอยู่ก็คงจะบอกกับแม่ว่าเนี่ย เป็นวันที่เราแบบประสบความสำเร็จ
Haley Konya, H group.